นี่คือ 10 อันดับ สัตว์ที่มีอายุครรภ์นานที่สุด อันดับ 10 อัลปาก้า อัลปาก้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่ในวงเดียวกับอูฐ ตั้งท้องประมาณ 11-12 เดือน หรือประมาณ 424-366 วัน และส่วนใหญ่พวกมันมักจะคลอดลูกในฤดูใบไม้ผลิ อัลปาก้าเป็นสัตว์สังคมและใจดี หากไม่ไปทำให้มันอารมณ์ไม่ดี มันก็ไม่ทำร้ายมนุษย์เลย อันดับ 9 พยูนแมนาที พยูนแมนาทีเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่ในน้ำ ชอบกินหญ้าทะเล แมนาทีอาศัยอยู่ 3 แห่งทั่วโลก คืออินเดียตะวันตก แอมะซอน และแอฟริกา การตั้งครรภ์ของพยูนแมนาทีจะตั้งท้องนานประมาณ 11-12 เดือน เห็นบางตัวก็ว่าท้องได้ถึง 13 เดือน นอกจากนี้เพื่อไม่ให้อ้วนเกินไป พวกมันจะนอนเล่นในน้ำทั้งวันเพื่อลดน้ำหนักส่วนเกินด้วย อันดับ 8 ม้าลาย ม้าลายตัวเมียจะมีความต้องการทางเพศเป็นพิเศษ มักจะติดสัดยาว 5-10 วัน การตั้งครรภ์ของม้าลายจะตั้งครรภ์ยาว 361-390 วัน หรือ 11-13 เดือน และจะมีลูกเพียงตัวเดียว ซึ่งความพิเศษของลูกม้าลายคือ จะสามารถลุกวิ่งได้ภายใน 1 ชั่วโมงหลังคลอด อันดับ 7 ลา ลาตั้งท้องนานประมาณ 11-14 เดือน หรือราวๆ 365 วันโดยเฉลี่ย และปกติลาตัวเมียจะออกลูกแค่ 1 ตัวเท่านั้น แต่ก็มีงานวิจัยบางชิ้นบอกว่า หากพวกมันอยากมีลูกเพิ่มก็ทำได้ โดยจะเริ่มผสมพันธุ์อีกครั้งหลังคลอดตัวแรก 5-13 วันโดยประมาณ อันดับ 6 อูฐ อูฐมีระยะเวลาในการตั้งท้อง 13-15 เดือน หรือประมาณ 360-420 วันโดยเฉลี่ย แต่อูฐก็เป็นสัตว์ที่เรียกได้ว่าผสมพันธุ์ติดยากมาก โอกาสผสมพันธุ์อยู่ที่ 50% อันดับ 5 ยีราฟ ยีราฟผสมพันธุ์กันได้ทุกช่วงเวลาของปี ไม่เหมือนกับสัตว์อื่น ๆ ที่ต้องมีฤดูผสมพันธุ์ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะพร้อมในฤดูฝน เพื่อให้ลูกคลอดออกมาในช่วงที่อากาศแห้ง ยีราฟตั้งท้องเป็นระยะเวลาประมาณ 14-15 เดือน หรือ 453-464 วัน ยีราฟมักให้กำเนิดลูกครั้งละตัวเท่านั้น อันดับ 4 วาฬหัวทุย วาฬหัวทุยเป็นวาฬขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง และจัดอยู่ในกลุ่มวาฬมีฟัน วาฬตัวเมียจะถึงวัยผสมพันธุ์ได้เมื่อมีอายุครบ 9 ปี หลังจากนี้การเจริญเติบโตจะช้าลง วาฬหัวทุยจะผลิตลูกวาฬประมาณทุกๆ 5-7 ปี และใช้เวลาตั้งท้องประมาณ 14-16 เดือน หลังคลอดลูกวาฬจะสามารถกินอาหารทั่วไปได้ก่อนอายุ 1 ขวบ แต่ยังไงพวกมันก็ยังต้องกินนมแม่ต่อไปอีกหลายปี อันดับ 3 แรด แรดเป็นสัตว์บกเลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดรองจากช้างก็ว่าได้ แรดตัวเมียจะโตเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุครบ 4-5 ปี แต่จะยังไม่มีลูกจนกระทั่งมันอายุครบ 6-7 ปีโดยประมาณ ส่วนตัวผู้จะพร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุ 10-12 ปี แรดตั้งท้องยาวนาน 15-16 เดือน หรือประมาณ 479-478 วัน เป็นสัตว์บกที่ตั้งท้องนานรองจากช้าง ลูกแรกจะเริ่มหย่านมได้ก็เมื่ออายุ 2 เดือนโดยประมาณ อันดับ 2 สิงโตทะเลออสเตรเลีย สิงโตทะเลเป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษ เนื่องจากประชากรลดลงจากการถูกล่าเพื่อเอาหนัง การตั้งครรภ์ของสิงโตทะเลออสเตรเลียจะยาวนานรองจากวาฬหัวทุย โดยสิงโตทะเลออสเตรเลียจะตั้งครรภ์นาน 17-18 เดือน และตัวเมียจะผสมพันธุ์อีกครั้งภายใน 7-10 วันหลังคลอด อันดับ 1 ช้าง ช้างถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่พวกมันจะมีระยะตั้งครรภ์ที่ยาวนานที่สุด โดยปกติแล้วช้างแอฟริกาจะตั้งท้องโดยเฉลี่ย 22 เดือน ในขณะที่ช้างเอเชียจะมีอายุครรภ์ประมาณ 18-22 เดือน และตั้งท้องได้เพียงตัวเดียวต่อ1ครรภ์เท่านั้น ปัจจุบันช้างมีความเสี่ยงทางสายพันธุ์เนื่องจากยังคงมีการล่าเพื่อเอางาอยู่ ดังนั้นจำนวนประชากรช้างจึงเริ่มน้อยลงจนอาจส่งผลต่อการขยายพันธุ์